สาวลาวไกลบ้าน บ่นานน้องสิกลับตาว บ่ได้เป็นดาว
เพิ่นก็ถามตลอดสุดทางแหละว่า เมารถบ่ วินหัวบ่ อยากกินหยังบ่ เพิ่นก็ซื้อแนวกินแนวอยากให้กินเนาะ แต่นางกินเข้าไปเนาะ มันคือคาคอจะหลอเด้พี่น้อง ใจเฮามีแต่แบบอยากไห้ว่าซั่นซะ อยากไห้ด้วยความที่แบบ คือสิบ่มีโอกาสได้กลับเมือหาพ่อหาแม่อีกแล้ว ระยะทางที่มันไกล ความฮู้สึกตอนนั้นนะ มีแต่ว่าบ่อยาก บ่อยาก แต่ตานี่ก็สิแดงเลยเนาะ เว้ามายามใดก็สิเป็นทำนองนี้แหละเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะ คนที่เขาพานางมา เขาก็พาไปส่งเนาะ ไปส่งหาเอื้อยลูกป้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนางสาวลาวใต้คนไกลบ้านคือเก่าเนาะพี่น้อง บรรยากาศกะในห้องคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะ นางสิมาเล่าเนาะ ความเก่าความหลัง ย้อนไปเมื่อ 16 ปีที่แล้ว ความฮู้สึกครั้งแรกที่นางได้มาเห็นเมืองไทย เริ่มกันเลยเนาะพี่น้อง บอกง่ายๆ ก็คือ โดยความที่ว่าเป็นคนบ้านนอก มาเห็นเมืองกรุงเนาะพี่น้อง นั้นนางกะเพิ่งอายุ 14 ปีเนาะ ตอนคราวอยู่บ้านนี่นางเองกะสิคือทุกคนฮู้เนาะ ที่ว่านางได้เล่าไปแล้วในคลิปแรกของนางเนาะ คลิปมีบ้านอยู่เพราะมาทำงานไทย ถ้าคนใดยังบ่ทันได้เบิ่งเนาะ กะเข้าไปฟังนางเล่าได้เนาะ ตอนนั้นเนาะ กะยังเป็นเด็กน้อย อายุ 14 ปีนี่แหละ บ่เคยได้ไปไส ด้วยความที่ว่าบ้านนางเนาะ เป็นบ้านเกาะบ้านดอน ฐานะทางครอบครัวกะยากจนนี่แหละเนาะพี่น้อง เรื่องการไปเล่นไปเที่ยวนี่ก็บ่เคยได้ไปเห็นความเจริญเลยเนาะพี่น้อง เคยได้ไปแต่เมืองแสนเนาะ แถวบ้านนางอะ ขี่เฮือไปประมาณ 10 นาทีก็ได้เห็นแล้วเมืองแสนส่ำนั้น คำที่ว่าเมืองปากเซเนาะ เมืองปากเซบ้านนางที่ว่าเจริญ หรือว่าเวียงจันทร์ที่ว่าเจริญ แถวบ้านนางอะ นางเองก็ยังบ่เคยได้เห็นเนาะพี่น้อง สมัยนั้น นางพวมได้เห็นเวียงจันทน์เนาะ เมื่อตอน 2 ปีก่อนนี่เองเนาะพี่น้อง โดยความที่ว่าเฮาบ่ได้ไปไสเนาะ แล้วก็ฐานะทางการเงินแหน่เนาะพี่น้อง พอวันหนึ่งนางได้ขึ้นมาทำงานเนาะ ตอนนั้นก็ปี 2004 เนาะพี่น้อง 2004 เนาะ ถ้านางจำบ่ผิด ขึ้นรถโดยสาร รถโดยสารก็บ่เคยขี่เด้พี่น้อง ได้ขี่รถโดยสารตอนที่ขึ้นมาทำงานไทยเนาะ ขี่รถโดยสารจากเมืองแสนเนาะ เมืองแสน แล้วกะตามทางเนาะ เพิ่นกะสิเห็นฮ้านค้า พวกขายปิ้งกอกปิ้งไก่หลายอย่างเนาะ นางกะเบิ่งแหละ กะฮ้องไห้ไปนำเด้พี่น้อง แต่ว่าตอนคนหลายๆ กะเช็ดน้ำหูน้ำตา แล้วกะส่องเบิ่งเขาหั้นนะ โดยความที่ว่าเฮาบ่เคยเห็นนี่แหละเนาะ พอมาฮอดเมืองปากเซ เขาก็ว่า เออ ฮอดปากเซแล้วเด้อ ฮอดปากเซแล้วเด้อ คนเขาก็สิลง ก็สิมีพวกฮ้านค้าเนาะ ที่ว่าทันสมัยเนาะ ที่เฮาบ่เคยเห็น เฮาก็ โอ้ เมืองปากเซ สมพอเขาบอกว่าอยากไปเด้เมืองปากเซจั่งซี้เนาะ แถวบ้านนางนี่ ตอนอายุยังน้อยๆ นี่ เห็นหมู่ได้ไปเมืองปากเซนี่เนาะ ก็ว่า อุ้ย อยากไปเด้ อยากไปนำหมู่ บางคนน่ะมาอยู่เซจั่งซี้เนาะพี่น้อง เขามาอยู่กับญาติพี่น้องเขาหรือว่าจั่งใด หมู่นางนี่แหละเนาะ เพิ่นกลับเมือเพิ่นก็ขาวจั่งซี้เนาะ ด้วยความที่ว่าเฮาเป็นคนแหล่คนดำเนาะพี่น้อง มาเห็น โอ้ย ขอเว้าคำบ่สุภาพ มึงไปอยู่เซ มึงคือขาวแท้จั่งซี้เนาะ ก็ว่า เออ นี่บ่เมืองปากเซเนาะ หลังจากนั้นเพิ่นก็สิพาไปเฮ็ดอีสังอยู่ น่าสิ ปกส. นี่แหละเนาะพี่น้อง ปกส. คนก็สิหลาย ก็สิมีพวกสำนักงานเขาเนาะ หู้ สมมาใหญ่แท้เด้ นางก็ว่าซี้เนาะ หลังจากเฮ็ดเอกสารอิหยังเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิขี่รถมาต่อเขตเนาะพี่น้อง กะตอนนั้นกะยัง ตอนนั้นเพิ่นก็บ่บอกเนาะ แต่ว่าฮอดไสฮอดไส เพราะว่าเพิ่นเป็นคนเดินเอกสารให้ทุกอย่าง เฮาก็ถ่าอยู่ข้างนอกเนาะ ก็ได้แต่เบิ่งแต่แนม แต่ว่าพอจื่อได้ว่าตอนสิค่ำๆ เนี่ยเนาะ น่าสิมาขึ้นอยู่ฝั่งไทยนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเว้าไทยแหละเนาะ บางคนเพิ่นก็เว้าไทย บางคนเพิ่นก็เว้าอีสานเนาะ ขึ้นไปในรถเนาะพี่น้อง สิค่ำๆ นี่แหละเนาะ ขี่รถออกมาจั่งซี้ โอ้ ขี่รถออกมาเท่าใดแฮ่งไห้เนาะ เหลียวไปทางกระจก ฝั่งกระจกหั้นนะ ติดฝา ก็สิเห็นพวกแสงไฟเนาะพี่น้อง สว่าง บางบ่อนก็เห็นบ้านเฮือนเนาะ ทางภาคอีสาน พอมาฮอด บขส. จุดพักรถเนาะพี่น้อง ก็สิมีพวกรถโดยสารนี่แหละ หลายๆ เนาะ หลายๆ คันเลยแหละ ไปจอดพักเนาะ ด้วยความที่เฮาบ่เคยเห็นว่าซั่นซะ อู้ รถซะมาหลายแท้ แบบผู้คนก็สิลงไปเข้าห้องนงห้องน้ำ ข้อยนี่บ่หาญลงเนาะพี่น้อง เขาว่าปวดเยี่ยวบ่ บ่ บ่ปวด บ่หาญ เพราะว่าแม่สั่งมาเนาะ บอกว่าลูกเอ้ย จะอย่าลงไปไส หรือว่าหนีไปไสจากคนที่พามาเด็ดขาดเนาะ ย้านมันหลงเด้ เพิ่นว่า เพราะว่าเมืองไทยนี่ใหญ่ ใหญ่โตมโหฬารเนาะ นางเองกะความฮู้สึกตอนนั้นก็คือบ่ปวดขี้ปวดเยี่ยวเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ขอเว้าคำบ่สุภาพ ก็คือบ่ปวดขี้ปวดเยี่ยว เห็นคนหลายเท่าใดแฮ่งแบบตื่นเต้นอีสังเนาะ ใจหนึ่งกะน้ำตามันสิมาเป็นบาดเป็นบาดเนาะพี่น้อง ขี่รถมากะให้สุดทาง คือเคยได้เว้ามาแล้วเนาะ พอตกตอนเช้าเนาะ รถกะสิฮอดแถว ถ้าตอนนั้นนางก็บ่ฮู้ดอกเนาะว่าฮอดไส แต่ว่ามาย้อนเบิ่ง น่าสิเป็นแถวเขตชลบุรีเนาะ ชลบุรีแถวเขตหนองมนนี่แหละ บ่ว่าหนองมนก็สิเป็นแถวเฉลิมไทยเนาะ ที่พวกรถโดยสารเนาะ เพราะว่ามาจอดตอนนั้น เพราะว่านางมาครั้งแรก นางมาเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีเนาะ แล้วก็ <laughs> พอลงจากรถเนาะพี่น้อง ช่วงเช้าหั้นนะ ลงจากรถโดยสาร ก็สิมีผู้คนมากมายเด้พี่น้องเอ้ย นางหั้นก็แบบ อู้ ใจมันแบบแฮงอันนี้แหละ คนซะมาหลายแท้ การเดินทางคือมาไกลแท้ จั่งใดเฮาสิกลับเมือหาอีพ่ออีแม่ได้ โอ้ แฮงคิดเด้พี่น้อง คิดไปนำกะก้ามไปนำเนาะ แบบด้วยความที่นางเองบ่เคยได้ไปไสนี่แหละเนาะพี่น้อง มาเมืองไทยครั้งแรก คิดว่าหลายๆ คนเนาะก็สิคิดคือกันกับนางว่า หึ เฮาสิเมือบ้านจั่งใดเนาะ ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นเนาะ เขาพานางไปบ่ดีบ่งาม เขาพานางไปขายส่งออก หรือว่าไปเฮ็ดแนวสิ่งที่บ่ดีเนาะ นางก็คือสิแบบบ่ได้มาเว้าคือทุกวันนี้เนาะ แต่ว่าคนที่เพิ่นพามาเพิ่นก็ดีเนาะ เพิ่นก็คอยดูแลหลายอย่าง หลังจากนั้นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ถามตลอดสุดทางแหละว่า เออ เมารถบ่ วินหัวบ่ อยากกินหยังบ่ เพิ่นก็ซื้อแนวกินแนวอยากให้กินเนาะ แต่นางกินเข้าไปเนาะ มันคือคาคอจะรอเด้พี่น้อง แบบใจเฮามีแต่แบบอยากไห้ว่าซั่นซะ อยากไห้ด้วยความที่แบบ คือสิบ่มีโอกาสได้กลับเมือหาพ่อหาแม่อีกแล้ว โดยระยะทางที่มันไกลว่าซั่นซะ ความฮู้สึกตอนนั้นนะ มีแต่ว่าบ่อยาก บ่อยาก แต่ตานี่ก็สิแดงเลยเนาะ เว้ามายามใดก็สิเป็นทำนองนี้แหละเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะ คนที่เขาพานางมา เขาก็พาไปส่งเนาะ ไปส่งหาเอื้อยลูกป้า ลูกป้าเนาะ ตอนนั้น ตอนคลิปแรกที่นางเว้าหั้น นางก็อธิบายบ่ละเอียดเนาะพี่น้อง บ่ละเอียดเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นคลิปแรก บ่จักสิเว้า จื่อได้ก็เว้าไปเว้าไปเนาะ บางคนก็ว่า แหน่ บอกว่ามีเอื้อยน้องแค่สามคน คือสิมีพี่สาวอีก มีพี่สาวลูกป้าเนาะ เป็นลูกของเอื้อยแม่นางนี่เนาะ เดี๋ยวนางสิขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะ คนนี้เนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะ ไปเฮ็ดงานเนาะ เอื้อยเพิ่นก็สิพาไปสบายดีเจ๊ หรือว่านายจ้างเนาะ ก็สิว่าเถ้าแก่ซะเนาะ เถ้าแก่ เพิ่นกะตอนนั้นกะน้อยๆ เนาะ มาเห็นนางเนาะ ด้วยความที่ว่ามาแต่บ้านนอกเนาะ ตอนนั้นกะพวมเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วกะบ่ทันจักแต่งโตดอกพี่น้อง โตกะแหล้ๆ ดำๆ แถมช่วงเกี่ยวข้าวมันกะสิมีลมเนาะ ลมปอยๆ น้อยๆ หนึ่ง หน้าตานี่พี่น้อง กะสิมี บ้านเฮากะเอิ้นว่าขี้กลากลมเนาะ แถวฝั่งลาวเฮากะคือสิฮู้เนาะ หน้านี่กะโตกะลำเนาะ โตกะลำ แล้วกะหน้านี่กะแบบเป็นจุดขาวๆ อะนะ จุดขาวๆ เป็นวงเป็นวงอะ ว่าง่ายๆ คือขี้กลากลมหั้นแหละเนาะพี่น้อง กะพาไปสวัสดีเนาะ สบายดีนั่นเอง กะบอกว่าให้เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ ให้เอื้อยเพิ่นสอน หรือว่าพี่ที่เป็นคนไทยเนาะ เพิ่นกะเป็นแม่บ้านคือกัน เพราะว่านางมาเฮ็ดงานบ้านเนาะ พอไปเฮ็ดงานนำเนาะพี่น้อง หลายๆ คนพี่ๆ ที่เป็นคนไทยเนาะ กะสิมีทั้งคนอีสานเนาะ ถ้ามื้อใดมีคนอีสานมาเว้านำนี่ดีใจเด้พี่น้อง พี่ๆ ที่เป็นคนไทย บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนาะ เพิ่นกะสิมาหยอกมาแซว เขากะเลยบอกว่า เอื้อยน้องกันแท้ๆ บ่นี่ คือบ่เห็นคือกัน เขาบอกว่าบัดข่อยซะมาดำแท้ เขาว่า เพราะว่าเอื้อยนางลูกป้าเพิ่นสิขาวเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นขาวหั้นนะ พ่อของเอื้อยเพิ่นขาว เพิ่นกะเลยขาว กะเลยบอกว่าบ่แม่น บ่แม่นเนาะ หลังจากนั้นเนาะ เฮ็ดงานไปนำ กะไห้ไปนำเด้พี่น้อง ไปดีไห้อยู่ในห้องน้ำพู้น แบบบางคนเพิ่นกะสิมาถามว่า อู้ คือยังอายุยังน้อยอยู่ คือมา บางคนเพิ่นกะถามโดยบ่คิด อยากถามเฮาหั้นนะ กะบ่ได้ว่าจั่งใดเนาะ ความฮู้สึกเพิ่นกะอยากถามเฮานั่นแหละว่า มาคิดฮอดบ้านบ่ อิหยังจั่งซี้ เพิ่นกะเว้าไทยใส่เนาะ โอ้ ข้อยกะสิไห้ ข้อยกะอาย บ่หาญเว้าออกไปดอกพี่น้อง มีแต่ยิ้มยิ้ม ถ้าผู้ใดเพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นเว้านำเนาะ นางกะอยากเว้าเด้ เพิ่นกะบอกว่า เออ เว้าออกมาโลด บ่ต้องอายดอก สมัยนั้นนางอายเด้พี่น้อง อาย สิเว้าไทยนี่อาย ย้านเว้าบ่ถืกหั้นนะ แต่ว่าเวลาเพิ่นเว้ามานี่ นางฟังออกเบิดเนาะ เพราะว่าเบิ่งโทรทัศน์เนาะ เบิ่งหนังละครไทยจั่งซี้ เฮ็ดงานไปเนาะพี่น้อง น้ำตามีทุกวันนั่นแหละ แต่พี่ๆ เนาะ พี่ๆ คนไทยเนาะ เพิ่นกะบ่เคยได้รังเกียจเด้พี่น้อง เพราะว่านางเป็นแม่บ้าน แล้วกะเจ้านายเพิ่นกะมีออฟฟิศเนาะ กะสิมีพวกเสมียนเนาะ ที่เฮากะไปปัดกวาดเช็ดถูยามเช้า เช็ดหวอกเช็ดแหวน หรือว่าเช็ดกระจกเนาะพี่น้อง เพิ่นกะใส่ชุดฟอร์มเนาะพี่น้อง ชุดฟอร์ม ชุดออฟฟิศนั่นนะ ที่เขาตัดเครื่องแบบมา ข้อยเช็ดกระจกไปนำ ข้อยกะแยงเขาไปนำนะ เบิ่งเขา เว้าง่ายๆ กะเบิ่งเขา อู้ เขาซะมาขาวแท้ ข้อยกะว่าจั่งซี้เนาะ พี่ๆ เพิ่นกะนิสัยดีเนาะ เพิ่นกะมาบอกมาสอน บัดนี้เอื้อยเนาะ เอื้อยนางนี่แหละ ลูกป้า เพิ่นกะมา ไผกะท้วงว่า คือดำแท้น้อง น้องกับเอื้อยคือคนละสีจั่งซี้ เพิ่นกะแนะนำนางเนาะ บ่แม่นแนะนำดอก เพิ่นหาซื้อครีมทาผิวเนาะพี่น้อง พวกพรเนาะสมัยนั้น เพราะว่าอยู่บ้านนอกบ่เคยได้แต่งเลย ซื้อลิปมันลิปอิสังมาให้ หลังจากนั้นเนาะก็เริ่มใสขึ้น ใสขึ้น พออยู่ประมาณ 4-5 เดือน ก็มีคนถามว่า คืองามขึ้นกว่าแต่ก่อนเนาะ เขาก็ว่าจั่งซี้เนาะ มีมื้อหนึ่งเนาะ เพิ่นไหว้ตรุษจีนนี่แหละพี่น้อง ไหว้ตรุษจีนเพิ่นก็สิผัดหมี่เนาะพี่น้อง เพราะว่าภาษาไทยกับภาษาลาวบางคำนี่ก็บ่ได้คือกันเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นเป็นคนไทยอะ เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันว่าภาษาลาวเขาว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้นางอะไปเอาตะหลิวกับตะเกียบมาแหน่ว่าซั่น ข้อยก็งงเลยพี่น้อง ตะหลิวกับตะเกียบแม่นหยังเด้ ก็ไปหา ก็ไปเอาอันนั้นเนาะพี่น้อง ข้อยก็คิดว่าบ่วงมือลิงอะ หรือว่าส้อมอะ มาให้เขาเนาะ เขาบอกบ่แม่น ลาวก็หัวขวัญเนาะพี่น้อง ลาวก็บ่แม่นว่าหัวขวัญเยาะเย้ยอิหยัง ลาวก็หัวขวัญแบบ ด้วยความที่เฮาบ่ฮู้นี่แหละ พอดีเอื้อยก็บอกว่า ไปเอาไม้ทู่เนาะ ไม้ทู่กับจองอะนะ บ้านนางก็เอิ้นจองเนาะ มีจองตักแกง จองขั่ว จองจืนบ้านเฮา เพราะว่าทางฝั่งไทยกับฝั่งลาวก็คำบางคำก็สิบ่คล้ายกันเลยเนาะ แต่ส่วนหลายก็สิคล้ายกัน ใช้คำคำเดียวกันเลยเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮ็ดงานไปประมาณแบบปีกว่าเนาะพี่น้อง เอื้อยเพิ่นก็ได้พาไปเที่ยวห้างเนาะ เที่ยวห้างเฉลิมไทยเนาะพี่น้อง ไปครั้งแรกเนาะ ก็ อู้ มันคือแบบสูงแท้ ก็สิมีพวกของขายเนาะ พวกเสื้อผ้า แนวอยู่แนวกินหลายชั้น ตั้งแต่ไปก็บ่เคยได้ไปไสเนาะ จนปีกว่าจั่งเอื้อยได้พาไปเนาะ ขี่รถเมล์ไปเนาะตอนนั้นพี่น้อง ประมาณ 8 บาทบ่ หรือ 12 บาทนี่แหละเนาะพี่น้อง ฮอดหน้าเฉลิมไทยเลย ขึ้นไปในห้างก็ อู้ เบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นพาขึ้นลิฟต์บาดนี่ ขึ้นลิฟต์นางก็ อู้ ขึ้นจั่งใดอีสังจั่งซี้แหละเนาะ พอขึ้นไป เข้ามา เข้ามา เขาก็ว่าซี้ วืบ คราวหนึ่ง วืบ ฮอดแล้ว โห เป็นคือวินๆ ปิงๆ เลยพี่น้อง จน โอ้ เซไปหน่อยหนึ่งเนาะ พอเพิ่นก็พาเลาะไปย่างเบิ่งตามห้างตามอีสัง เพิ่นก็ว่ากินข้าวบ่ เพิ่นก็ว่าซี้ เพิ่นก็พาเข้าไปกินข้าวเนาะ กินข้าวในตอนนั้น กินไปนำสั่นไปนำ ครั้งแรกเนาะ หลังจากนั้นเพิ่นก็พาไปย่าง ไปย่างเลาะเบิ่งของเบิ่งสิ่ง กะ พวกเสื้อผงเสื้อผ้านี่แหละเนาะพี่น้อง เทิงนั่นก็สิมีพวกโรงหนังเนาะพี่น้อง ขึ้นบันไดเลื่อนไป อันนางอะบ่ได้สนใจกับอิหยังดอกพี่น้อง เบิ่งคนพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่ง คันสิว่าแล้วก็ไปเบิ่งคนเนาะ เพราะว่าคนน่ะมีแต่ผู้ขาวๆ งามๆ เนาะพี่น้อง บางคนก็มีสีดำแหน่ แต่ว่าเฮาก็สิเลือกเบิ่งแต่คนขาวๆ พวกผู้ชายก็ผู้ชายขาวๆ หล่อๆ เนาะ เสื้อผ้าหรือว่าส่วนต่างๆ ก็อีก ก็บ่ปานใดว่าซั่นซะ หลังจากนั้นขึ้นบันไดเลื่อนนี่เนาะพี่น้อง หู ข้อยก็บ่หาญขึ้นเด้ทำอิด แบบจักสิก้าวใดดีเนาะ ใจหนึ่งก็ย้านตก ใจหนึ่งก็สินี่ เอื้อยเพิ่นก็เลยว่าเหยียบโลด เหยียบขั้นใดกะขั้นนั้นโลด นางก็เหยียบเนาะ ก็เอาตามเพิ่นบอก เหยียบไป ก็คือว่าเหยียบแล้วก็หันซ้ายหันขวาเลยพี่น้อง หันเหลียวเบิ่งข้างลุ่ม แล้วสิฮอดข้างเทิง พอเอื้อยเพิ่นฮ้องนำว่า ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เพิ่นก็ว่าซี้นะ ฮอดแล้วก็ก้าวขาเลย โอ้ ความก้าวขา ความบ่เคยเนาะพี่น้อง จนหัวส้วนไปพุ้นแหละ <laughs> บอกแล้วก็ตาอยากหัวเนาะ หลังจากนั้นก็เพิ่นก็นานๆ ทีเพิ่นก็ได้พาไปเนาะ พอมาฮอดแบบช่วงที่แบบว่าเทศกาลสงกรานต์เนาะ เพิ่นก็ได้พาไปเล่นบางแสนเนาะพี่น้อง ไปเล่นน้ำทะเล น้ำทะเลนี่ก็เคยได้ยินแต่เขาเว้าเนาะพี่น้อง พอเล่นน้ำ เล่นไปเล่นมา ช่วงที่จังหวะคลื่นเข้ามานะพี่น้อง น้ำมันก็เลยตีเข้าปากเนาะ เอ้า ข้อยก็เลย มันเข้าปาก ข้อยว่าน้ำทะเล น้ำคือมาเค็มแท้ แสบเบิดจมูกนี่เนาะ แบบคือเฮาสิเป็นหวัดนี่ เอ้า เอื้อยก็เลยบอกว่า ผีบ้า น้ำทะเลมันก็เค็มแต่ว่า เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ นี่แหละเนาะพี่น้อง มื้อนี้นางก็ได้มาเล่าถึงความเก่าความหลังเนาะ เมื่อ 16 ปีที่แล้วเนาะ ตอนที่นางจากบ้าน ความฮู้สึกตอนเห็นเมืองไทยครั้งแรกเนาะ แล้วก็ความที่ว่าเป็นคนบ้านนอก มาเจอเมืองกรุงเนาะพี่น้อง กะสิประมาณนี้ กะบ่ฮู้ว่าคนอื่นอาจสิเป็นคือนางบ่ เบิ่งคลิปแล้วเนาะ เบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้นางนำแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคนที่เสียสละเวลามาเบิ่งนาง แล้วกะคนที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจนางตลอดเนาะ นางก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาฮอดจุดนี้เนาะ ลาไปก่อน สบายดี